I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe.
ฮัลโหลกับสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยครับ วันนี้เลยมาสอนวิธีการ ปั้มชุดเกราะแบบรีบๆกันนะฮะ ถามว่ามันปั๊มได้ไงได้แล้ว อันนี้บ้านถึงพังไปแล้วนะฮะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวขอลงจากบ้านก่อน เทียบ มา ถามว่ามันจะปั๊มแบบเป็นยังไง สิ่งที่ต้องเตรียม นี่ แล้วก็ทำโกเลมนะเนี่ย นี่คือที่ปั๊มนะฮะ ถามว่ามันปั๊มได้ไงอ่ะ ไปดูกันนะฮะ ไปแก้ไข แล้วก็จะตีนะฮะชุดเกราะนะ เดี๋ยวผม ซูมเข้าไป นะฮะน่า ตรงนั้นนะ โอเคนั่นก็คือชุดเกราะที่เราต้องเอามาปั๊มกันนะ การปั๊มในวันนี้ จะเป็น อันนี้ก็เป็นโรงปั๊มเหมือนกันนะ แต่เสียดายที่ชุดเกราะมันกระเด็นออกมา รอบแรกเราต้อง วางบล็อกอะไรก็ได้ รีบนะฉบับรีบ ฉบับรีบ ความกว้างเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องกว้างนักนะฮะ ถ้ากว้างนักมันจะสวยนะฮะ ก็คือ โอ้บั๊กตลอดเลยวะ เทียบ มันก็ที่ปั๊มสเกลกับ ควิปเปอร์นะ ควิปเปอร์ หมาเหี้ย นั่งดิ ไอสัตว์กูรำคาญ ขุดไป ขุด โอเค แล้วก็วางเนี่ย ดูตอนที่มันเสร็จไปทำไมทั้งกลับมา ต้องมี เรียกว่าอะไรนะ Monster Spawner นะฮะ ก็เป็นกรงเหล็กนั่นนะฮะ กรงเหล็กที่ทำไว้เอาไว้ บังคับ สปาวนะฮะ เฮ้ยจะเอ้ยได้นะ โอเคครับ โอ้แหลกแหลกแหลก โอ้โหสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ครับ ทำ spawn golem เสร็จแล้วก็ต้อง สิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ Pig Zombie ว้าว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  นะฮะมันจะฆ่า pig zombie ให้คุณนะฮะ โอเคแล้วมันก็จะได้ชุดเกราะออกมา เป็นรูปแบบที่แบบ ที่ไอ้ pig zombie มันใส่อะ โอเคครับ ส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับชอบกด sub นะครับถ้าอยากให้เพื่อนดูนะครับกดแชร์นะครับ เย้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 